เป็นที่เข้าใจกันว่า ชีวิต ขาดน้ำไม่ได้ แต่ สงสัยไหมว่า สิ่งมีชีวิตในทะเลทราย ไม่มีน้ำนะทะเลทรายไม่มีน้ำแล้วมันมีชีวิตอยู่มันอยู่ได้อย่างไร สัตว์ในทะเลทราย ไม่ได้ดื่มน้ำเลย เพราะว่าไม่มีน้ำ แต่เขาอยู่ได้เพราะ ดังนี้ คือ ในระบบย่อยอาหารของ สัตว์เหล่านี้สัตว์ในทะเลทราย มันจะ เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำ นะสรุปแล้วใน ร่างกายของสัตว์เหล่านั้น มันมีปฏิกิริยาทางเคมีซึ่ง มีน้ำ เลยมีชีวิตอยู่ได้ เป็นความมหัศจรรย์ แล้ว บางที เอาสัตว์ทั่วๆไป เขาก็ บางทีไม่มีน้ำนี่เขาก็บางทีเหมือนจำศีลเลย เขาจะ นอนในช่วง ฤดูหนาวเหมือนหลับยาวไปเลย แล้วก็ไปตื่นอีกทีใน ฤดูใบไม้ผลิ ก็เหมือนจำศีลน่ะ แล้วก็ สังเกตไหมว่าเอ๊ะทำไมสัตว์บางชนิด ถึง เหมือนกับว่า เวลากลางคืนเขาจะ เคลื่อนไหวร่างกาย เหมือนเขาออกหากินในเวลากลางคืนนั่นก็ส่วนหนึ่งที่ ว่า เขาถนอม ร่างกายเขา ซ่อนตัวเวลา กลางวัน นี่ หากินเวลากลางคืน สัตว์เหล่านั้นเช่น ค้างคาว หนูกระต่ายสกังค์ พวกนี้ กระทั่งสุนัขป่าสุนัขจิ้งจอกแมวป่า ก็อยู่ได้มีการทดลองโดย มนุษย์นี่แหละ นำสัตว์มาเลี้ยง โดย ไม่ให้น้ำเขาเลยแต่เขา ก็ อยู่ได้ เราเข้าใจธรรมชาติ ของสัตว์ ว่า สิ่งสำคัญก็คือ เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำนั่นเอง